การไม่เสียเวลาเราไปดูอะไรครับ
ค่ะส่วนใหญ่เป็นการติดเชื้อที่ เปล่าไม่มีอะไรหรอกลูกก็หนี้นอกระบบป้าไปกู้มาคิดว่าดอกเบี้ยมันจะแพงขนาดนี้ ป้าลองไปถามธนาคารดูบ้างหรือยังคะ กู้ธนาคารคงไม่ผ่านหรอกมั้ง ตอนนี้เขามีโครงการช่วยหนี้นอกระบบอยู่อะค่ะ เป็นมาตรการใหม่ของรัฐอะค่ะ ป้าจะทำยังไง หนูอธิบายให้ฟังนะคะ
โอ้ยเสียงกระดิ่งอะไรมาที่นี่เนี่ย
มาตรการช่วยประชาชนจากรัฐบาล ช่วยปลดหนี้นอกระบบ
หรือจะมีจด
ยืดเวลาพักชำระหนี้ลดดอกเบี้ย
หมายกันนะ
โดยลูกหนี้
อืม อันนี้ก็คืออะไรก็ไม่รู้
ต้องการเข้าร่วมโครงการ
ช่างมัน
ต้องมีอายุตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ดถึงหกสิบห้า ปี
งั้น
สามารถติดต่อผ่านสถาบันการเงินทั้ง เจ็ด แห่ง
ฉันขอเอา
ภายใต้กำกับกระทรวงการคลัง โดยจะมีรายละเอียดและการกำหนด
อืมแป๊บนะ
ขึ้นอยู่กับแต่ละธนาคาร ผู้ที่สนใจสามารถยื่นเรื่องได้ที่ธนาคารทุกสาขานะครับ
อืมฉันจะ อืม อืม ฉันขอ
กลับเข้าสู่เอ
เดี๋ยวขอดูก่อนนะ
พี ที News ภาคเที่ยงนะคะ ช่วงนี้มาติดตามการบริหารจัดการน้ำโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงฤดูฝนแบบนี้นะคะ
ว่ามันคืออะไรกันนะ โอ้จดหมายอีกแล้วเหรอ
ที่ทางสำนักงานชลประทานที่
คือ
หกค่ะเขาก็มีการเตรียมความพร้อมเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำในเขื่อนจังหวัดตอนกลาง
อะไรอ่ะก็ดูหน่อยสิ คุณได้ไปคาเฟ่หนึ่งวัน
อย่างเข้มงวดเพื่อที่จะป้องกันน้ำท่วม
ทะเลสาบว้าว
ซึ่งก็มีจังหวัดที่น่าเป็นห่วงอยู่ก็คือจังหวัดร้อยเอ็ดเพราะว่าถือเป็นจุดรับน้ำแล้วก็มีพื้นที่เก็บน้ำที่ค่อนข้างจำกัดค่ะ
พร้อมแล้วไปกันเลย ไป ดีกว่า แต่ก่อนที่เราจะไปเราไปขุดไม้กันเถอะ
โดยเรื่องนี้นายสมปองฉ่ำกระมลนะคะผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำ
เพราะว่าเราก็ต้องคาบอะไรไปเที่ยวสักหน่อย
สำนักงานชลประทานที่ หก ขอนแก่น เปิดเผยค่ะว่าขณะนี้ปริมาณน้ำฝนในพื้นที่รับผิดชอบของครอบคลุมห้าจังหวัดนะคะประกอบด้วยชัยภูมิ
นะ อืมขอเลเวลหน่อยกันละกัน
ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม แล้วก็จังหวัดร้อยเอ็ดนั่นเอง ซึ่งจะมีแม่น้ำชีเป็นแม่น้ำสายหลัก และก็มีเขื่อนใหญ่อีก สาม เขื่อนก็คือเขื่อนจุฬาภรณ์ เขื่อนลำปาว แล้วก็เขื่อนอุบลรัตน์ค่ะ โดยเฉลี่ยทั้ง สาม เขื่อนที่ว่ามานี้รองรับน้ำได้ประมาณ สี่พันห้าร้อย ล้านลูกบาศก์เมตร ปัจจุบันก็มีน้ำในเขื่อนแล้วประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านลูกบาศก์เมตร คือคิดเป็นร้อยละ สี่สิบ ของเขื่อนขนาดใหญ่ทั้งหมด ซึ่งปริมาณน้ำถือว่าอยู่ในเกณฑ์เฉลี่ยที่ดีนะคะสำหรับปริมาณน้ำในเขื่อนอุบลรัตน์มีปริมาณเฉลี่ยการกักเก็บที่พอดีกับขนาดความจุเขื่อน
โอ้
แต่ละปีที่ฝนตกลงมาก็จะมีน้ำไหลเข้าเขื่อนเฉลี่ยปีละ
อืม
สองพันเจ็ดร้อยล้านลูกบาศก์เมตร
ตรงไหนก็แล้วกันน่าจะไม่มีอะไรนะ
ทางชลประทานจึงต้องบริหารจัดการน้ำไม่ให้ประชาชนได้รับผลกระทบ ทั้งการกักเก็บและการปล่อยน้ำให้อยู่ในปริมาณที่เหมาะสมแต่ว่ายังต้องติดตามสถานการณ์น้ำฝนอย่างใกล้ชิด
อืม ขุดไม้
เพื่อป้องกันน้ำท่วม โดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนั่นเอง
อืมต่อไปเราก็จะมาคราฟไม้กันนะ
ไปฟังเสียงคุณสมปองฉ่ำกระมลค่ะ
แล้วก็คราฟก่อน
มากคือลุ่มน้ำยัง
คราฟก่อน
อำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเพราะว่า
คราฟสติ๊ก อืม
แม่น้ำยังเนี่ย
จากนั้นเราต้องคราฟอะไรดีอ่ะ
ปริมาณน้ำ ปริมาณมาก
อืมขุดทรายก็แล้วกัน
ตกในลุ่มน้ำแต่ว่าในเก็บน้ำมีเพียงเล็กน้อย
เราจะไปขุดทรายเล่นกัน
เพราะฉะนั้นถ้าเกิด
แล้วก็เอาอะไรต่อ
น้ำหลากขึ้นมาบริเวณต้นน้ำยังเนี่ยก็จะไหลลงมาพื้นที่ตอนล่างของลุ่มน้ำยังโดยเฉพาะ
เอาเป็นขวานหน่อยก็แล้วกัน พอเจอไม้จะได้ไปเอาอีก
เพราะแม่น้ำเขา ค่อนข้างชัน น้ำขึ้นเร็วแล้วก็ลดเร็ว
ไปกันดีกว่า อู้ทะเลสาบเหรอเนี่ย
ซึ่งนายสมปองก็เปิดเผยนะคะว่ายังมีพื้นที่สอง
โอ้ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าทะเลสาบ
ท้ายเขื่อนลำปาวเขื่อนอุบลรัตน์และลุ่มน้ำแตงที่ยังต้องเฝ้าระวัง้เช่นเดียวกัน
สวยอะไรได้ขนาดนี
พร้อมแนะนำให้เกษตรกรในพื้นที่นอกเขตชลประทาน้
เล่นน้ำดีกว่าเย ได้เล่นน้ำแล้วเว้ย
ให้งดการเพาะปลูกในช่วงเดือนมิถุนายนในช่วงกลางเดือนนี้นะคะไปจนถึงกรกฎาคมนี้เพื่อป้องกันความเสียหายหากเกิดขึ้น
โอ้ยน้ำมันเย็นสดชื่นเหลือเกิน อืม
ต่อกันที่ภารกิจท่านนายกนะคะในวันจันทร์ที่หกนี้นะคะท่านนายกจะเตรียมลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมงานการพัฒนาการศึกษาและเป็นประธานเปิดการสัมมนาที่ชื่อว่า
เล่นน้ำดีกว่า จุ่ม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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเกือบไม่รอดแล้วไง เฮ้ยชึบ ไปกันต่อดีกว่า
Thailand Tourism Congress สองพันยี่สิบสองที่จังหวัดภูเก็ตในวันจันทร์ที่หกมิถุนายนค่ะ
โอ้ ยเหนื่อยเหลือเกินอ่ะ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะคะมีกำหนดการลงพื้นที่ตรวจราชการจังหวัดภูเก็ตในวันจันทร์ที่หกมิถุนายนนี้นะคะเพื่อตรวจเยี่ยมการพัฒนาการศึกษาของจังหวัดภูเก็ต
กดซ้ายเล่นดีกว่า เย้ อืม เอามาทำอะไรดีอ่ะ
ที่โรงเรียนพุทธมงคลนิมิตรอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต
ปึ๊บกดซ้ายกดซ้ายกดซ้าย
เพื่อมอบนโยบายการจัดการศึกษาแบบมีส่วนร่วม
ปึ๊บปึ๊บอ่ะ
และร่วมในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงหรือเอ็ม
โอเคขุดเก็บก่อน
โอยูด้านการศึกษานอกจากนี้ค่ะท่านนายกจะเป็นประธานเปิดการสัมมนาระบบยุทธศาสตร์การท่องเที่ยวประเทศไทยแล้วก็จะกล่าวปาฐกถาพิเศษในงานท่องเที่ยวด้วยนะคะ
เอาสิบสองบล็อกไปทำอะไรดีนะ โอ้ยมันกลิ่นอะไรเนี่ยทำไมมันรู้สึกเหมือนจะฮัดชิ่วเลยอ่ะ
สำหรับโครงการ Thailand Tourism Congress สองพันยี่สิบสอง นะคะเป็นพื้นที่ในการแลกเปลี่ยนความเห็นในการพัฒนาการท่องเที่ยวของประเทศไทยสู่การเป็นจุดหมายการท่องเที่ยวระดับโลกค่ะ
โอ้ ทำไมมันมึน
รวมถึงเป็นการสร้างเครือข่ายระหว่างภาครัฐ
หัวขนาดนี้
และเอกชนในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวด้วยเพื่อที่จะผลักดันให้ไทยเป็นศูนย์กลางสุขภาพนานาชาติและเป็นที่ท่องเที่ยวเชิงสุขภาพระดับโลก
เนี่ย เออ หนึ่งชั่วโมงต่อมา
ที่เริ่มตอบรับของการประกาศเปิดประเทศของรัฐบาลด้วยค่ะ
เออ ที่นี่มันที่ไหน
ส่วนข่าวนี้ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับคนชอบเสี่ยงโชคนะคะเป็นยังไงบ้างซื้อไปหรือยังคะ
เออ
มีจัดไปบ้างแล้วทดสอบระบบใช่นะคะสลากดิจิทัลนะคะของรัฐบาลที่เราเพิ่งเปิดขายมาวันสองวันนี้เองนะคะซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีเองก็พอใจเลยนะคะกับการตอบรับของ
โอ้ยอืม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  อืม โอ้ย เมื่อกี้มันอะไรกันเนี่ย โอ้ยแสบตาโอ้ยโอ้
สลากดิจิทัลแปดสิบบาทเพราะว่าภายในสองวันเองยอดจำหน่ายสูงมากเลยนะคะพุ่งไปกว่าสามล้านสี่แสนใบแล้วแต่ก็มีการเตือนประชาชนด้วยเหมือนกันว่าอย่าซื้อเกินกำลังนะคะและ
โอ้โอ้ย ตา หิวจังอ่ะ แต่ฉันขอ
ระวัง มิจฉาชีพ
กินเนื้อหน่อย
หลอกให้ลงทุนหรือว่าหลอกขายสลากด้วยค่ะโดยเรื่องนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็ได้ติดตามโครงการสลากดิจิทัลและรู้สึกพอใจต่อการดำเนินโครงการนะคะถือได้ว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีสามารถแก้ไขปัญหาการขายสลากเกินราคา
กินเนื้อหน่อย เนื้อสดๆเออน่ากินจัง เออ
แปดสิบบาทได้อย่างเป็นรูปธรรม
อืม
สร้างความพอใจกับผู้ซื้อสลากอีกทั้งยังมีความน่าเชื่อถือได้รับการยอมรับจากผู้ซื้อ
หายเหลือแค่เดียวเนี่ยจะทำอะไรได้ กดไม้ก็แล้วกัน
โดยยอดจำหน่ายสลากผ่านแอปเป๋าตังข้อมูลณวันที่สามมิถุนายนที่ผ่านมา เวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะคะจำหน่ายไปได้แล้วจำนวนกว่าสามล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นหกพันหกสิบสี่ใบ
ถ้าฉันลองขูด ตรงนี้ล่ะ
และมีจำนวนผู้ซื้อสลากทั้งสิ้น
คือ
แปดแสนสามหมื่นหกร้อยเจ็ดสิบล้านคนค่ะ
หาอะไรกินก็จะไม่มีกินอยู่แล้วโอ้ยหิวข้าวจะตาย
ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีก็ยังมอบหมายคณะทำงานให้ติดตามและคอยประเมินผลการดำเนินโครงการจำหน่ายสลากออนไลน์
ทำกะฟาร์มข้าวดีกว่า
เพื่อปรับปรุงระบบให้มีความพร้อมรองรับการใช้งานในทุกฟังก์ชัน
โอ้ ย หิวแล้วเนี่ย
พัฒนาให้ง่ายขึ้นในการใช้งาน
ต้องทำนาทำข้าวอีก
พร้อมฝากเตือนประชาชนว่าอย่าเกินจนนำเงินไปสร้างความเดือดร้อนให้ตนเองและครอบครัว และขอให้ระมัดระวังอย่าไปหลงเชื่อ
อ๋อ มีดินแล้ว
พวกแก๊งมิจฉาชีพที่หลอกให้ลงทุน หรือว่ามาหลอกขายสลากเพราะว่าจะทำให้สูญเสียเงิน
มีดินอยู่สิบอัน ไปทำเป็นฟาร์มได้นะเนี่ย
แล้วก็ยืนยันนะคะว่างานนี้ไม่มีหวยล็อกแน่นอนค่ะ จากเรื่องของสลากดิจิทัลนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นการแก้ปัญหาสลากเกินราคา
วางไว้ตรงนี้แหละใกล้ๆเอ
อย่างเป็นรูปธรรมคือในเวนั้นเนี่ยขายสลากใบละ
้ย
แปดสิบ บาทเลยแน่นอนนะคะ ไม่เกินไปกว่านี้ค่ะพาคุณผู้ชมลงใต้ไปดูเรื่องการท่องเที่ยวแบบวัฒนธรรมกันบ้างนะคะกันเลยที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
สร้างก่อน
เขามีการจัดงานที่ชื่อว่า
โอ้ยหิวข้าวจะตายอยู่แล้วเนี่ย
เล่าเรื่องไทยงามอารยธรรมศรีวิชัย ถือว่าเป็นการคิกออฟนะคะเปิดเมืองกระตุ้นเศรษฐกิจ
ไม่มีจะอะไรให้กินแล้วเหรอ
ก็ทำเอาบรรดาพ่อค้าแม่ค้ายิ้มได้เลยนะคะ ที่ได้กลับมาค้าขายแล้วก็มีรายได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
หิวตายแล้วนะเนี่ย
ซึ่งงานนี้นะคะเขาจัดกันขึ้นที่บริเวณสวนศรีธรรมโศกราช
เสร็จแล้ว ต่อไปก็ไป
อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช
หากับข้าวดีกว่า
มีการแสดงแสงสีเสียง สายแสงอันศักดิ์สิทธิ์ อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์นครศรีธรรมราช
เก็บผลไม้ดีกว่า
มีการแสดงมโนราเคยบอกเพลงพื้นบ้าน
นี่อาจจะมี
และคอนเสิร์ตจากศิลปินชั้นนำของภาคใต้
อะไรให้ผมกิน
รวมทั้งการออกร้านจำหน่ายสินค้าวิถีถิ่นของกินพื้นบ้านหลากหลายชนิดเลยค่ะ
อืม
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็บอกว่าการจัดงานครั้งนี้นะคะถือเป็นการคิกออฟ
ไม่มีชีวิตจะรอด ยังไง
เปิดเมืองกระตุ้นเศรษฐกิจ
มีต้น
หลังสถานการณ์โควิด สิบเก้า คลี่คลายลง แต่ก็ยังคงต้องรักษามาตรการป้องกันอย่างเข้มงวด
เก็บข้าวดีกว่า
ผู้เข้าร่วมงานต้องแสดงผลการฉีดวัคซีนอย่างน้อย สองเข็ม
เก็บต้นไว้ปลูกดีกว่า
ผ่านการตรวจคัดกรอง วัดอุณหภูมิ สวมหน้ากากอนามัย แล้วก็เว้นระยะห่างกันด้วย
หญ้า
ขณะที่ฝากฝั่งพ่อค้าแม่ค้าเองก็ดีใจค่ะที่
อืมไม่มีพืชเลยเหรอ
งานอีเวนต์ในพื้นที่เริ่มกลับมาจัดได้อีกครั้งแล้วนะคะทำให้พ่อค้าแม่ค้าที่ก่อนหน้านี้ต้องหยุด
เฮ้ยทำไมกันเนาะทำไมไม่มีพืช
หรือว่าลดปริมาณการขายสินค้าในช่วงโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาตอนนี้ก็เริ่มกลับมาค้าขายแล้วก็สร้างรายได้ให้ตัวเองแล้วก็ครอบครัวอีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะ
มีวัวเหรอ นี่ไงวัวเราจะใช้ขวานตีมันก็แล้วกัน หิวจะตายอยู่แล้ว
เมื่อสักครู่พาคุณผู้ชมไปที่ใต้กันแล้วจะพาคุณผู้ชมขึ้นเหนือกันบ้างนะคะมาที่อีสานแบบเมืองอ่าอ่านะคะเดี๋ยวไปดูเรื่องของความแตกต่าง
เออขอเนื้อน่ะ กินหน่อย โอ้ยหนัง
ในเรื่องแนวคิด
ทำไมหนังเนื้อวัวมันหนักจังอ่ะโอ้ยโอ้ยฟันหักโอ้โอ้ย
ทำประเพณีต่างๆแล้วก็ความแตกต่างใดๆศาสนา ลัทธิความเชื่อแบบนี้ต้องบอกว่าจริงๆแล้วมีอยู่ทุกพื้นที่
ทำยังไงดีเนี่ยพยาบาลก็ไม่มี
แต่ว่าวันนี้จะพาไปดูที่หนองคายกันหน่อยในภาคอีสาน
โอ้โห ฟันหักจนได้
โขงที่ส่วนใหญ่เขา นับถือศาสนาคริสต์กันนะคะ
เฮ้ยแต่ต้องใช้ชีวิตอีกต่อไป
ขณะนี้ประชาชนที่นับถือศาสนาอื่นๆแม้จะเป็นกลุ่มน้อยแต่ถือว่าอยู่ได้อย่างกลมกลืนและลงตัวเป็นสังคมพหุวัฒนธรรมนั่นเองพาคุณผู้ชมไปติดตามรายละเอียดได้จากรายงานพิเศษ
ถ้าไม่ใช้ชีวิตรอดนี่ก็จะอยู่รอดไม่ได้แล้วเนี่ย โอ้ย หมูเหรอ ฉันขอฆ่านายหน่อย
ทุกบ่ายวันศุกร์ชาวไทยมุสลิมที่อาศัยอยู่ในจังหวัดหนองคายจะเดินทางมาจากอำเภอต่างๆมาปฏิบัติศาสนกิจที่เรียกว่าละหมาดเพื่อแสดงความเคารพสักการะขอบคุณและ
ข้าหิวอาหารน่ะ ไก่ ไก่ หิว เก็บไป
ต่ออัลเลาะห์
เป็นเป็นศูนย์รวมของอิสลามทั้งหมดที่
จะไม่มีจะดอกอยู่แล้ว โอ้ยหิว
จะเดินทางไปถ้ามาหนองคายก็จะข้ามลาวนะ
โอ้ยบ้านเรามีกับข้าวอะไรไม่กินเลย
จะต้อง เดินหามัสยิดก่อน
โอ้
หามัสยิดก่อน
ตั้งแต่ย้ายมาอยู่บ้าน
แล้วจะมาทำพิธี
แฟนผมก็หายไปโอ้
ละหมาดในมัสยิด ละหมาดในมัสยิดก่อน แล้วก็เดินทางออก
แฟนผมไปอยู่ไหนกันเนี่ย
ถ้าวันศุกร์ก็จะมารวมกันที่นี่
เขาบอกว่าจะไป
วันอีดวันออกบวชออกกันยีกันจะมารวมกันที่นี่
ไปแค่
ชาวจังหวัดหนองคายส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธรองลงมาคือศาสนาคริสต์ส่วนศาสนาอิสลามมีผู้นับถือจำนวนสามร้อยกว่าคนโดยมีมัสยิดดารุลมุตตะกีน
เที่ยวแค่วันเดียว นี่หายไปเป็นสิบวัน โอ้ยต้องนอนอีกแล้วอ่ะ กลับบ้านดีกว่าเอาเอา
ที่ชาวมุสลิมหนองคายช่วยกันก่อตั้งอยู่ท่ามกลางหมู่บ้านชาวไทยพุทธเพื่อเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาและเข้าร่วมกิจกรรมกับศาสนาอื่นอย่างลงตัว
ดินมาขวางอีกแล้วใครมาทำบ้าน คันฉันขวางเนี่ย โอ้ยพักหนึ่งวัน พรุ่งนี้ต้องไปทำกินกับข้าวแล้ว โอ้ยหมดพักเที่ยวอีกแล้ว โอ้ผ่านมาหนึ่งวันแล้วอดเล่นเลย
ภัยหรือภัยพิบัติอะไรต่างๆก็ ก็ทางมูลนิธิ
แต่เราหากับข้าวก็ได้
เช่นน้ำท่วม ทางภาคอีสาน เอ่อ
ไม่มีอะไรเล่นละ
ที่ขอนแก่นที่มหาสารคาม
หิวจังเลยอ่ะตอนเนี้ย
ก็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 ไป ไปช่วยเหลือนะครับไปมอบ
นี่ไงก็ต้องหาไปทีละเม็ดสองเม็ดสามเม็ดเนาะ
นอกจากนี้ทางมูลนิธิก็
เฮ้ยแอปเปิ้ล
ช่วยเหลือให้กับคน
เฮ้ยกำลังหิวอยู่ล่ะ
เพื่อมีการศึกษาช่วยทุนการศึกษาอะไรต่างๆ
อนันต์อาจมาด
นี่ไงได้กี่เม็ดแล้วเนี่ย
ชาวมุสลิมที่เดินทางมาตั้งถิ่นฐานที่จังหวัดหนองคายนานกว่ายี่สิบปี
สี่เม็ดกับแอปเปิ้ลหนึ่งอัน
ยึดอาชีพค้าขายในตลาดโกชอยกลางเมืองหนองคายเคร่งครัดในการปฏิบัติตามกฎของศาสนาอิสลาม
แอปเปิ้ลไม่ แอปเปิ้ลบูดปะเนี่ย เฮ้ยได้อะไรมาเมื่อกี้
ขณะที่บางโอกาสก็เข้าร่วมกิจกรรมกับชาวไทยพุทธ
สเต็กเหรอ
เราเป็นคนมุสลิมที่อพยพมานะมาจากกรุงเทพ
ครับไม้ดีกว่า
ผมเป็นคนใต้คนนคร
ครับอะไรเนี่ย
มาอยู่ในหนองคายก็มี
ครับก็ครับมา
และก็อยู่ร่วมกันแบบแบบง่ายคือ เวลามีงานสังคมเวลามีงานบุญ งานศพงานแล้วเราจะเราจะดูแลกันช่วยเหลือกัน
ทำอะไรดีอ่ะ ครับอันนี้สัก
แล้วก็
อ่ำเท่านี้ก็แล้วกัน
ความผูกพันนะระหว่างพุทธกับมุสลิมนี่ไม่ไม่มีปัญหา
ทำเป็นไม้แล้วก็ที่ ขุดแล้วก็ฟาร์มแล้วก็ดาบ
อยู่ร่วมกัน แล้วก็ไปเยี่ยมไปหากันไปดูแลกันเวลาป่วยเวลาไม่สบายเวลาเจ็บ
โอ้
เราก็ไปดูแล
จะได้ทำอะไรง่ายมากขึ้น
ในความที่ว่า ศาสนาไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องแบ่งแยก
นี่ไงดาบ
ในการที่ใช้ชีวิตร่วมกัน
ดาบข้าต้องมาสู้
ผมคนมุสลิมมันน้อย เจ้าของกิจ การร้านค้าแม่ค้าก็เป็นคนพุทธนะ
ขอข้าหน่อยเออวัว
เวลา กิจกรรมอะไรทางศาสนาเราจะช่วยกัน
เฮ้ยข้าหิววัวมากเลยเนี่ยไม่มีอะไรจะกินแล้วอ่ะ
หลังจากที่กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม ได้มอบหมายหน่วยงานในสังกัดพื้นที่จังหวัดหนองคายสร้างเครือข่ายและพลังในการดำเนินกิจกรรม
ตรงนี้มีไก่ด้วย
เชื่อมโยงระหว่างแต่ละศาสนาซึ่งศาสนาอิสลามเป็นหนึ่งในนั้น
เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินดีกว่า
ชาวมุสลิมจากต่างถิ่นที่มาอาศัยในจังหวัดหนองคายจึงได้มีโอกาสร่วมกิจกรรมต่างๆของจังหวัดอย่างต่อเนื่อง
ทางไงไก่ ไปเร็ว มันอยู่นี่ไม่ใช่เหรอ
ก็อยู่ร่วมกันกับพี่น้องไทยชาวพุทธคริสต์อิสลาม
เอา หมา
ด้วยดีเสมอมานะคะในพื้นที่จังหวัดหนองคายของเรา ในเรื่อง ในส่วนที่เป็นคณะการร่วมก็คือคณะกรรมการดัชนีสำคัญระดับจังหวัดโดยมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธาน
ระเบิดฆ่าหมา เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเสียงตำรวจตำรวจ
คณะเมื่อไตรมาสที่ผ่านมานะคะเราก็ได้มีกิจกรรม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วิ่งวิ่งวิ่ง เฮ้ย เฮ้ยอะไร
คณะกรรมการพี่น้อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเข้าวัวเข้าวัวเข้าวัว
อิสลามและพี่น้องอิสลาม
เข้าวัวกัน
ไปร่วมมอบสิ่งของ
เฮ้ยเฮ้ยเอายังไงดีเนี่ย
น้ำใจ ในช่วงเยียวยาโควิดนะคะมามอบที่บ้านพักเด็กและเยาวชน
เอายังไงดี เออเออ เออ
ของจังหวัดหนองคายของเรา
กลับบ้านก่อน
เราก็มา
เออ
จังหวัดหนองคายทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและชาวหนองคายเชื่อว่า
โอ้ เฮ้ยเฮ้ยตำรวจ
หลักการอยู่ร่วมกันของคนในสังคมพหุวัฒนธรรมในประเทศไทยมีความสอดคล้องกันคือการอยู่ร่วมกันด้วยความรัก
โอ้ โอ้เหนื่อย มีตังค์
ความเมตตาความเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกัน
แต่ไม่มีอะไรให้ซื้อเลยอ่ะ
เคารพในความแตกต่างของกันและกัน
เก็บแอปเปิลไว้ดีกว่า
และการมีกิจกรรมร่วมกันอย่างสร้างสรรค์และต่อเนื่องทำให้หนองคายเมืองริมโขงเมืองน่าอยู่ติดอันดับโลก
โอ้ย โอ้ย
คนทุกศาสนาจึงอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุข
โอ้ยอิ่มตื้อเลย
เนชธรรมทีมข่าว เอ็น บี ที ซี
ทำคลิปดีกว่าจะได้เงินมา
รายงานจากจังหวัดหนองคาย
อืมเปิดคลิป
ช่วงนี้พักกันสักครู่เดียวนะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามชมต่างประเด็นค่ะ
โอเค โอเคนะคะสวัสดีวันนี้ผมก็ วันนี้ผมจะมารีวิวดาบนะซึ่งดาบนี้นะคะไม่ธรรมดานะสามารถ ฆ่าวัวภายในแค่สองทีนะคะก็ตายแล้วนะโอ้โหดาบสุดยอดขนาดนี้ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะบ๊ายบาย โอเคแล้วก็ผมแดงลงคลิป
แต่หมอนเท่
<sighs>
ช่วยดูแลธรรมชาติ
เอาล่ะก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับชีวิตของคน
กันและกันเพิ่มขึ้นอีก
สำหรับคลิปนี้ผมจะตั้งชื่อว่าคลิปทะเลสาบจนนะคะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาก่อนและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะบ๊ายบาย